สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวจิ้น พามาเสียหญ้าครับผม นี่ครับผมเสียหญ้าแปลงบักพริกนะครับ แปลงบักพริกที่เคยปลูกนะครับ แต่ตอนนี้มันตายเบิดแล้วนะครับ แล้วก็หญ้ามันก็ขึ้นหกนะครับ ไปพี่น้องพาไปเบิ่งเพราะว่าเดี๋ยวบ่าวจิ้นสิปลูกบักพริกนะครับ แปลงบักพริกเก่านะครับ แปลงบักพริกเก่าที่ บ่าวจิ้นเคยปลูกนะครับ ตอนนี้มันตายแล้วนะครับ ตายเรียบร้อยแล้วก็สิปลูกใหม่พี่น้องนี่ครับ ผม บ่าวจิ้นก็มาเสียหญ้านะครับนี่ครับ ผม อันนี้ตายเรียบร้อยนะครับ อันนี้ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ต้นเดียวพี่น้อง นี่ครับ ผม เสียหญ้าออกให้เบิดนะครับ เสียหญ้าแล้วก็ขุดหลุมปลูกใหม่ครับ ผม นี่ครับ บริเวณ หน้าบ้านนะครับ ของเอื้อยนะครับ บอนนี้เป็นบอนปลูกบักพริกนะครับนี่ครับ ผม เริ่มเฮ็ดไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ ผม นี่ ตรงนี้ต้องเสียออกให้เบิดนะครับ ให้มันแปลนนะครับ แล้วก็ จังขุดหลุมนะครับ แต่ดินมันก็แข็งนะครับ ดินแข็งพี่น้อง แข็งคักนะครับ แข็งเขาก็ต้อง เอาน้ำมาไว้ก่อนนะครับ ขุดลงไปแล้วก็เอาน้ำมาไว้นะครับ เพื่อจะให้มันขุดง่ายเนาะ นี่ครับ ผมบริเวณที่จะปลูกนะครับ นี่ครับผม นี่ เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นกล้าเบี้ยบักพริกไว้แล้วนะครับ อยู่หน้า ของปงนะครับนี่ครับ ผม นี่ก็ ขุดไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ ฟังทั้งพุ่นพร้อมนะครับ ที่เคยปลูกนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณ ไอ้ที่บ่าวจิ้นปลูกบักทั่วนะครับ อันนี้สวนอ้อยนะครับ อันนี้สวนอ้อยเขานะครับ เขามาเซาพื้นที่ของเอื้อยนะครับ หน้าเอื้อย นะครับเซา2 ปีพี่น้อง นะครับ ผม เดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วนะครับ อ้อยเขาเนี่ย นี่พี่น้อง เพราะว่า เราต้อง ลงมือเฮ็ดนะครับ ลงมือปลูกถ้าจั่งซั้น ก็ บ่ได้กินนะครับบ่ได้กิน หรือว่า เราปลูกไว้กินนะครับ ถ้ามันเหลือ เราก็ขายนะครับ เพราะว่าบักพริกขายดีพี่น้อง เพราะว่าเฮือนใดเฮือนใดก็ต้องกินบักพริกนะครับ นี่เป็นสระพี่น้องสระไว้หด ผักนะครับ ไว้หดบักพริก นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เสียไปได้น้อยนึงแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ บริเวณนี้นะครับ อันนี้กกบักฮุ่งเก่านะครับ นี่ กกบักฮุ่งก็เป็นหมากอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ต้องเสียออกให้เบิดนะครับ บริเวณนี้ให้มันแปนนะครับ นี่ อึ๊บ อุ๊ย น้ำ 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 ได้พี่น้อง ข้าวน้ำก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวน้ำบ่าวจิ้นก็ได้ ปีนี้ หน้าสวนยางนะครับ หน้าสวนยางที่เลี้ยงงัวนะครับ ได้ข้าวเหนียว 80 กระสอบนะครับ ส่วนหน้าฮ่องเลิกนะครับ ข้าวเจ้าได้ 20 สอบครับผม ปีที่แล้วได้ 40 สอบครับผม แต่ปีนี้มันลดลงเพราะว่าเอาหญ้าบ่ได้นะครับ หญ้าหลายนะครับ ส่วนของเอื้อยนะครับ ของเอื้อยนี่ได้ 60 สอบนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับ ปีนี้ฝนตกนะครับ เกี่ยวแล้วตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์นะครับ พอตากแล้วก็ฝนตกลงมาพี่น้อง พายุเข้านะครับ บ่แล้วจักเทื่อนะครับ หากะแล้วหว่าง 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ เป็นไดพี่น้อง พามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเสียหญ้าแล้ว ขุดหลุมแล้ว ปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นกะสิอัปเดตนะครับ คลิปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ จั่งใดกะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ซอยติดตามนะครับ ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ